เรียนคณะกรรมการที่เคารพ กระผมนาย Parinwich Parinwich เดชเจริญ ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร รับผิดชอบสอนในรายวิชาฟิสิกส์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ก่อนอื่นกระผมขอนำเรียนถึงบริบทของนักเรียนก่อนนะครับ โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียนจำนวนมาก จึงมีนักเรียนที่มีศักยภาพที่หลากหลาย อาทิเช่น ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เอส ซี ห้องเรียนพิเศษบูรณาการทางภาษา อี ไอ เอส และห้องเรียนปกติทั่วไป สำหรับห้องเรียนปกติ โรงเรียนก็จัดลำดับตามความสามารถทางการเรียนของนักเรียน เพื่อให้ครูได้จัดการเรียนการสอนให้ตรงตามศักยภาพของนักเรียน แล้วก็สามารถส่งเสริมพัฒนาศักยภาพเหล่านั้นให้เหมาะสม ห้องเรียนที่กระผมรับผิดชอบ เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนจัดอยู่ในกลุ่มปานกลาง ดังนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนในชั้นนี้ จึงไม่พบปัญหาด้านความแตกต่างทางความสามารถของนักเรียนมากนัก เพราะว่าระดับความสามารถของนักเรียนใกล้เคียงกันนั่นเอง วิชาฟิสิกส์เป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งที่มีความสำคัญเพราะ ฟิสิกส์เกี่ยวข้องโดยตรงกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเป็นพื้นฐานของศาสตร์แขนงอื่นๆ ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากต้องใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้นำความรู้จากสิ่งที่เรียนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนฟิสิกส์จึงควรจัดให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองให้มากที่สุด โดยกระบวนการสังเกต สำรวจตรวจสอบ ทดลอง และนำผลที่ได้มาจัดระบบเป็นหลักการแนวคิดและทฤษฎี ธรรมชาติของวิชาฟิสิกส์มีทั้งส่วนที่เป็นทฤษฎีและลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบ ด้วยเหตุผลนี้กระผมจึงเน้นผู้เรียนให้ได้เป็นผู้ค้นพบด้วยตนเองให้มากที่สุด นั่นก็คือให้ได้ทั้งกระบวนการและองค์ความรู้ กระผมในฐานะครูผู้สอนได้ทำการประเมินสภาพและปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาฟิสิกส์ในเรื่องการต่อความต้านทานที่ผ่านมาพบว่านักเรียนสามารถคำนวณค่าความต้านทานสมมูลตามสมการได้ แต่ยังไม่สามารถต่อความต้านทานแบบอนุกรมและแบบขนานได้ อีกทั้งนักเรียนยังไม่เห็นความสำคัญหรือว่าประโยชน์การนำความรู้เรื่องการต่อตัวต้านทานไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากการศึกษาและวิเคราะห์แนวทางในการแก้ไขปัญหาด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ของครูสาระฟิสิกส์โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร พบว่าสาเหตุหลักของปัญหาก็คือ เนื้อหารายวิชาฟิสิกส์ค่อนข้างยาก และต้องใช้ทักษะการคำนวณค่อนข้างมาก อีกทั้งต้องทำความเข้าใจทั้งทฤษฎีและลงมือปฏิบัติเพื่อให้ได้ซึ่งคำตอบมา แต่ว่านักเรียนได้เรียน ทฤษฎีเป็นหลักได้ลงมือปฏิบัติน้อย เนื่องจากมีความจำกัดในเรื่องของเวลาเรียน จึงทำให้ผู้เรียนเข้าใจว่าวิชาฟิสิกส์เป็นวิชาที่เข้าใจยาก ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายต่อการเรียน นอกจากประเด็นที่กล่าวมา กระผมยังค้นพบอีกว่า การเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์ยังขาดเรื่องนวัตกรรม สื่อการสอน และรวมถึงเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมและสอดคล้องกับธรรมชาติของวิชา ผลจากการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นชัดว่านักเรียนควรได้รับการแก้ไขส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนในสาระและมาตรฐานการเรียนรู้นี้อย่างยิ่ง จากเหตุผลและหลักการที่กล่าวมาทำให้ผมสนใจริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยบัตรกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้เรื่องการต่อตัวต้านทานไฟฟ้า เนื่องจากการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้เป็นเทคนิคหรือเป็นกลวิธีอย่างหนึ่ง ที่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท รวมถึงนักการศึกษาหลายท่านเห็นสอดคล้องต้องกันว่าสามารถที่จะกระตุ้นให้นักเรียนมีความอยากรู้ อยากเห็นเสาะแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถเข้าถึงเข้าใจในบทเรียน สามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมจากการเรียนรู้ใหม่ และนักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้หรือประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ นักเรียนสามารถกำกับการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังสามารถสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ เกิดบรรยากาศที่ดีในจัดการในการจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนยังสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งสามารถต่อยอดในการประกอบอาชีพได้อีกด้วย ส่วนผลลัพธ์ของการเรียนของนักเรียน จะเป็นไปตามที่มุ่งหวังหรือไม่นั้น ท่านคณะกรรมการจะได้เห็นจากคลิปด้านผลลัพธ์ของผู้เรียนในโอกาสต่อไป กระผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่มอบโอกาสให้ผมได้มานำเสนอผลงานในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมขออภัยมาไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ